ที่มันจะ
สวัสดีค่ะพี่น้องคะมื้อนี้สวนข่าเกษตรแดงใหญ่ของอำเภอนาเยียนะคะ มาขุดข่าอีกเหมือนเดิมค่ะพี่น้องคะ นะคะ ในช่วงบรรยากาศฝนบ่ตกค่ะ แต่ว่าอากาศอบอ้าวนะคะ พี่น้องค่ะ ป๊าดแกะออกก่อน ก่อนนี้ได้ได้ประมาณเท่าใดนี่ สิบได้บ่
แหลกเยอะ
สิบหลุมปลูกค่ะพี่น้องคะตอนนี้จะได้ประมาณสิบหลุมปลูกนะคะอย่างน้อยนะคะ พี่น้องคะอย่างน้อยสิบหลุมปลูกนะคะ แต่ละกอนะคะก็จะแยกได้ประมาณแปดถึงสิบสองหลุมปลูกนะคะ ในหนึ่งกอค่ะ พี่น้องเดินทางมารับหน้าสวนนะคะ มีเริ่มต้นตั้งแต่ราคาสองร้อยห้าสิบนะคะ เริ่มต้นนะคะ พี่น้องคะ เริ่มต้นนี่สองร้อยห้าสิบนะคะ ช่วงนี้ฝนตกค่ะพี่น้องคะก็เลยดินเหนียวแน่นิดนึงนะคะ การขุดก็ลำบากนะคะ การขุดค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะคะ ต้องใส่ ความพยายามแน่นะคะ เบิ่งทีละพี่น้อง นี่หนึ่งหลุมปลูกนะคะ จะได้สี่ สี่ลำต้นนะคะ ในหนึ่งกองก็จะมีอยู่ตั้งแต่ สองลำต้น สามลำต้น สี่ลำต้นนะคะ ร่วมกันอยู่ในหนึ่งกล่องนะคะ จำนวน ยี่สิบสอง หลุมปลูก ราคา หนึ่งพัน บาทค่ะพี่น้องคะ ร่วมส่งนะคะ เก็บเงินปลายทางนะคะ บ่มีการบวกเพิ่มค่ะพี่น้อง ไม่มีการบวกเพิ่ม ราคา หนึ่งพัน บาทเหมือนเดิม ห้าร้อยกับห้าร้อยบาทเหมือนเดิมค่ะพี่น้องค่ะ รวมอยู่ในหนึ่งกล่องนะคะ
หกอันหนึ่ง
ป๊าด
สิบกว่าอันพู
ประมาณสิบสองเนาะตัวนี้ พี่น้องสนใจพันธุ์ข่าเกษตรแดงใหญ่ของอำเภอนาเยียนะคะ โทรหาสวนข่านาเยียได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์ค่ะพี่น้องคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด สอง ศูนย์ สาม หก แปด นะคะ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด สอง ศูนย์ สาม หก แปด ค่ะ พิกัดอยู่หน้าสถานีตำรวจภูธรอำเภอนาเยีย จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ มีแตงไทยนำเด้พี่น้อง ปลูกผส- ผสมผสานไปเลยค่ะ สวนหนึ่งนี่ปลูกได้หลายอย่างค่ะพี่น้องค่ะ ปลูกแซมไปนำ ตัวนี้ก็เป็น บักเขือค่ะ มีการวางท่อด้วยระบบสปริงเกอร์นะคะพี่น้องค่ะ มีการรดน้ำด้วยระบบสปริงเกอร์ค่ะพี่น้องคะแต่ละกอพี่น้องคะ นี่ก็บ่น้อยเด้พี่น้องนี่ นี่คือหนึ่งกอนะคะ แยกได้แปดถึงสิบสองหลุมปลูกนะคะ แต่ว่าถ้าหลายกว่านั้นราคาก็เพิ่มขึ้นนะคะ ตัวนี้จะอยู่ประมาณสองร้อยห้าสิบนะคะต่อหนึ่งกอนะคะพี่น้องคะ ฝากเพจสวนข่านาเยียช่อง YouTube นะคะพี่น้องคะทางสวนบ่มีการตัดต่อคลิปนะคะ สดทั้งนั้นเลยค่ะพี่น้องคะ เพิ่นจะกระแทกให้เบิ่งเด้อพี่น้องวิธีการแกะ มือ ดินเหนียวเพื่อว่าให้ดินแตกออกจากกอแล้วก็มีการแกะได้ง่ายนะคะตัวนี้ พี่น้องจะเดินทางมารับหน้าสวนนะคะโทรล่วงหน้าหนึ่งวันนะคะ เพื่อว่า เป็นการบ่เสียเวลานะคะเป็นการจะบ่เสียเวลาพี่น้องนะคะทางสวนจะได้ ให้น้องๆเพิ่นมาขุดให้นะคะ ถ้ามารับมาถึงหน้าบ้านแล้วโทรหานะคะบางเทื่อเจ้าของสวนก็บ่อยู่ค่ะพี่น้องค่ะ ภารกิจแต่ละคนจะบ่คือกันนะคะ ป๊าดตัวนั้นคืองามแท้ ป๊าดพี่น้องมึงติล่ะ ในหนึ่งกล่องค่ะพี่น้องย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะในหนึ่งกล่องก็จะมีอยู่ยี่สิบสองหลุมปลูกในราคา หนึ่งพัน บาทรวมส่งค่ะ กล่องน้อยห้าร้อยบาทนะคะมีสิบหลุมปลูกค่ะ ปลายทางบ่บวกเพิ่มนะคะพี่น้องโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมใดนะคะศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด สอง ศูนย์ สาม หก แปดค่ะ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด สอง ศูนย์ สาม หก แปดนะคะระยะห่างในการปลูกค่ะพี่น้องค่ะเม็ดคูณเม็ดนะคะเม็ดคูณเม็ดปลูกบ่ต้องรองพื้นโดยหยังนะคะพี่น้องค่ะคาติดแล้วค่อยรองค่อยใส่ปุ๋ยค่ะปุ๋ย ขี้งัวหรือว่าปุ๋ยเคมีนิดหน่อยนะคะพี่น้องค่ะ พิกัดนะคะอยู่หน้าสถานีตำรวจภูธรอำเภอนาเยียจังหวัดอุบลราชธานีนะคะพี่น้องค่ะ ฝากไว้กับพี่น้องในเด้อค่ะสวนข่านาเยียนะคะ อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องโทรหาได้เลยนะคะตัวนี้จะเป็นการเตรียมจัดส่งให้กับพี่น้องบรรจุกล่องนะคะเลือกเอาแต่อันงามๆพี่น้องตัวบ่งามทางสวนเอาไปปลูกเองนะคะ
สิบพอดี
ตัวนี้กอนี้แยกได้สิบนะคะก็จะมีตั้งแต่แปดถึงสิบสองหลุมปลูกล่ะค่ะพี่น้องตามเสนอไปในคลิปนะคะ สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตจบแบบเพียงแค่นี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ